ในการดูพระ Arahant เนี่ยจะดูอย่างไร จึงจะแน่ใจว่าโอ้นั่นเป็นพระ Arahant สำหรับบุคคลธรรมดาธรรมดาแล้วจะดูกันได้ยาก หรือพระอริยเจ้า หรือพระ Arahant เหมือนกันก็ดูกันยาก พระองค์ไหนนิสัยไม่ไม่ถูกกันมา ในอดีตแล้วน่ะจะรู้กันยาก หรือองค์ไหนไม่มีไม่มีญาณ ทางในเฉพาะตัวแล้วก็รู้กันองค์อื่นได้ยาก เพียงรู้เฉพาะตัวเองตอนนั้นแหละว่าตัวเองพ้นแล้ว เนี่ยความบริสุทธิ์ตัวเองพ้นแล้วพร้อมแล้วนั่นรู้เฉพาะตัวเท่านั้นเอง แต่ไม่รู้คนอื่น เนี่ยถ้าอย่างนั้นจะเอาอะไรเป็นเครื่องวัด พระองค์นั้นเป็นพระ Arahant ท่านยังดู เรื่องอัฐิหรือกระดูกของท่าน เมื่อว่า เอาท่านไปเผาแล้ว กระดูกของท่านทั้งหมดนั่นแหละจะกลายเป็นพระธาตุขึ้นมา โดยไม่กี่วันก็เป็นพระธาตุอย่างสมบูรณ์ได้ คือพระธาตุเหล่านี้ จะเหมือนกันกับพระธาตุของพระ Arahant ในครั้งพุทธกาลทุกอย่าง ไม่มีการอื่นใดจะแตกต่างกัน นี่คือการดูอัฐิ ถ้าเราเห็นอย่างนั้นก็องค์ก็ต้องมั่นใจว่าองค์นี้เป็นพระ Arahant เพียงเราจะมาดูผิวเผินธรรมดาบาดากิริยาท่าทางมารยาทเนี่ยดูได้ยาก เพราะพระ Arahant นั้นนิสัยเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป นิสัยคนนั้นเป็นมาอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้น คือตัดไม่ขาดนิสัยตัวนี้ เหมือนกันกับพระสารีบุตร พระสารีบุตรเนี่ยเป็นอัครสาวกข้างขวาพระพุทธเจ้า แต่เมื่อว่าไปบางที่บางแห่ง กับสานุศิษย์ไป เห็นกิ่งไม้ พอจะกระโดดถึงพอกระโดดขึ้นเกาะกิ่งไม้ก็โยนโหนตัวเล่นเหมือนกับลิง นี่พระสารีบุตร จน ลูกศิษย์ลูกหาจึงเอ๊ะ อันนี้อะไรกันแน่ พระพุทธเจ้าว่าเป็นพระ Arahant แล้วทำไมมาทำอย่างนี้มาเล่นกันอย่างนี้ ไม่สมว่าเป็นพระ Arahant สาวกพระพุทธเจ้าเลย หรือเดินไปเดินไปบางแห่ง จะเห็นน้ำบ่อก็ดีเห็นห้วยเล็กๆไปกระโดดข้ามกระโดดข้ามขึงไปเลย นี่เรียกว่าการสนุกสนานในการเล่นไปเลย จนสาวกอื่นๆเขา หรือภิกษุอื่นๆปุถุชนเขายังมองแง่ร้ายไปว่านี่ จะจริงหรือเปล่า จึงเอาคำนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่านี่ พระสารีบุตรทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่สมกับเป็นพระ Arahant เลย พระพุทธเจ้ายังตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องพระสารีบุตรนั้นเป็นพระ Arahant อย่างสมบูรณ์แล้ว เรื่องกิริยาอาการที่ทำออกไปนั้น เป็นนิสัยเดิม นี่ว่าเป็นของเก่า นิสัยเก่าที่เป็นมาในอดีต แต่ก่อนพระสารีบุตรนั้น เป็นลิง นิสัยลิงตัวนี้จะกระโดดโลดเต้นอยู่เสมอๆอยู่ธรรมดาธรรมดาไม่ได้ ถึงอยู่ได้ก็อยู่ไม่นานนัก ก็ทำตัวเหมือนลิงอยู่เสมอไป นี่คือนิสัยอย่างนี้ตัดไม่ขาดบรรดาพระสาวกทั้งหลาย ผู้ตัดขาดทางนิสัยศาสนาได้คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นผู้ตัดได้ บรรดาสาวกทั้งหลายนั้นตัดไม่ได้เลย นี่เรียกว่าผู้เป็นพระ Arahant แล้วก็นิสัยกิริยาอย่างไร ในยุคปัจจุบันนี้ก็อย่างนั้น